เพราะว่าปล่อยบ้านเมืองเป็นแบบนี้ต่อไปคงจะลำบากลูกหลาน ทำไมเราต้องปล่อยให้ควายปกครองเราด้วยวะ ทำไมเราเต็มไปด้วยบ้านเมืองนี้เมืองนี้นะเต็มไปด้วยข้าราชการโง่ๆใช่ไหมครับ เราจะทนแบบนี้ไปเพื่ออะไร ไม่มีความจำเป็นที่ผมต้องทนไม่ใช่เหรอครับ ผมทำหน้าที่พลเมืองดีของผมมาโดยตลอดนะ จอมันมืดๆไงมั้ง พอเช็ดทางฝั่งนี้เข้ามาเห็นไหม เราทำหน้าที่พลเมืองดีเรามาโดยตลอด เราเสียภาษีแต่เพื่อมาเลี้ยงดูข้าราชการควายๆเหล่านี้แหละครับ พวกเขาไม่ได้ลดปัญหาให้ประเทศชาติเลยใช่ไหม แม่งสร้างแต่ปัญหาน่ะนั้นทำไมผมจะต้องทนนะครับผมก็ไม่เข้าใจนะ แล้วผมจะเรียนหนังสือไปทำไมใช่ไหมพี่น้อง ผมจะจบนอกจบนามาเพื่ออะไรครับเพื่อจะมาอยู่ภายใต้การปกครองของควายเหรอครับ ฮะจริงไหมพี่น้อง นั้นผมไม่สนใจหรอกครับ เออ แล้วพวกเราต้องเลิกนะครับที่จะยอมอดทนกับเรื่องราวแบบนี้นะครับ เราต้องเสียเงินเสียทองมาเป็นเงินภาษีเลี้ยงดูข้าราชการควายๆเหล่านี้ครับ เออนะนั้นผมไม่ทนอ่ะ คือพวกแม่งแบบทำตัวเหมือนที่มึงเป็นเจ้าของประเทศกันหรือไงอ่ะ ใช่ไหมครับเขาไม่เคยแคร์ความรู้สึกประชาชนเลยครับ เขาตะบี้ตะบันที่จะใช้แต่กฎหมายแล้วก็มาใช้กฎหมายที่จะทำให้มีแต่ปัญหาบ้านเมืองจะชิบหายอยู่แล้ว นะฉะนั้นวันนี้ช่วยกันด่าแม่งเข้าไปไม่ต้องไปสนใจมันหรอกไม่ต้องกลัวมันฟ้องด้วย นะคือเรื่องง่ายๆเนี่ยนะเด็กมันยังตัดสินใจได้แต่ว่าคนระดับนี้นะกลับตัดสินใจกันไม่ได้ครับ นะผมบอกจะไม่ทนอ่ะ แล้วกูจะด่าแม่งทุกวันนี่นะ ทำไมเราต้องให้ข้าราชการที่โง่เง่าขนาดนี้นะมาบริหารประเทศครับ ข้าราชการหลายๆคนเนี่ยผมเจอนะผมบอกตรงนะว่าผมไปทำติดต่อหน่วยงานราชการไหนนะ แม่งพังเป็นแถบอ่ะ นี่ล่าสุดนี้นะเมียห้ามไม่เฮ้ยไม่เอานะเดี๋ยวมันกระทบธุรกิจ งั้นกูบุกถึงเขตจะบอกให้นะพวกมึงหาเรื่อง หาเรื่องตายอ่ะถ้ามึงทะเลาะกูมึงมีแต่ตายกูบอกแค่นี้แล้วกันนะ นะข้าราชการนี้นะจ้องแต่จะเรียกสินบน จ้องแต่จะรีดไถนะ นะวันนี้กูยังใจเย็นอยู่นะกูขี้เกียจทะเลาะกับเมียนะแต่กูไม่กลัวนะที่จะทะเลาะข้าราชการกูจะบอกให้ เอาจริงนะแต่เอา นะ มันไม่รู้ไงว่าว่าผมเนี่ยเป็นใครนะ ให้เจ้าหน้าที่ไปยื่นเรื่องแม่งคือสรุปจะเอาตังค์เนี่ยถาม ผมก็ถามไอ้คนไปยื่นมันกล้าเอาตังค์กูจริงๆเปล่าวะ เอากูฝากมึงเอาเงินก้อนนี้ไปให้มันหน่อยแล้วถ่ายเอกสารให้กูด้วยนะ ไม่เอาพี่ไม่เอาเดี๋ยวผมทำมาหากินลำบากอ่ะอ้าวมันอยากได้เงินไม่ใช่เหรอ เออนี่เรื่องจริงนะครับคือผมก็พยายามทำตัวทำถูกกฎหมายแต่แม่งก็เรื่องมากอย่างนั้นอย่างนี้สรุปจะเอาเงินอ่ะผมถามแล้วกูให้ได้นะเนี่ยกูยินดีจ่ายแล้วกูอยากจ่ายมากเลยนะแต่กูขอให้มึง เอาเงินนี้ไปยื่นให้แม่งหน่อยนะ ไม่เอาพี่ถ้าเอางั้นผมไม่เอาดีกว่า แต่กูอยากให้กูรู้ว่ามึงจ่ายเงินนะ ถ้ากูจะจ่ายกูต้องจ่ายเงินกูเองนะ นะกูจะเอาแม่งออกให้ทั้งเขตเลยเฮียเอาแม่งติดคุกให้หมดเลย ประเทศนี้แม่งชิบหายย่อยยับหมดแล้ว โกงกินกันทุกหย่อมย่า มึงไม่รู้มึงกำลังเล่นกับกูเนี่ยนะยิ่งวันนี้กูกำลังบ้าๆเนี่ย อ่านะครับ นี่หน่วยงานรัฐนี่ทำไมต้องไม่หยอดน้ำมันมันไม่เดินแล้วจะต้องเซ็นนู่นต้องมีค่านู่นค่านี่มึงนี่แม่ง เออ นะแล้ววันนี้ผมไม่มีทางยอมนะนะ ยิ่งวันนี้ประเทศเรากำลัง ถึงจุดเปลี่ยนผ่านแบบนี้นะ คนรุ่นผมบอกคนรุ่นผมคนคนรุ่นพี่แม่งขี้ขลาด ผมเลยรู้สึกอายเด็กๆที่วันนี้เด็กๆมันทนไม่ไหวมันลุกขึ้นมาเรียกร้องเอง ใช่ไหม เออเราดูอย่างพวกคนรุ่นเรามันขี้ขลาด วันนี้มีพรรคการเมืองที่มันกล้าที่จะลุยทำไมจะไม่เลือกมันอ่ะ เออในเมื่อมันกล้าลุยอ่ะ พวกมึงไม่กล้าลุยแล้วกูไม่ต้องเลือกมึงอ่ะใช่ไหมกูก็ต้องเลือกพรรคนี้เดี๋ยวเพราะมันกล้าลุยเพื่อประชาชนนะ เออ นะ เล่นแม่งไปเลยตอนนี้นะถึงเวลาที่ต้องล้างบางข้าราชการชั่วๆพวกนี้นะผมเลือกเนี่ยยิ่งเห็นดูการสัมภาษณ์ได้ดูอะไรเนี่ยไอ้เรื่องไม่เป็นเรื่องเนี่ยนะแม่งกลายเป็นปัญหาได้ไงวะ นะยิ่งเห็นเออวิโรจน์ลุยแหลกผมรู้มีกำลังใจมากว่าสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตนะวันนี้มีคนรุ่นใหม่มาสานต่อแล้วเรื่องอะไรที่ผมจะไม่สนับสนุนพวกเขาล่ะครับ เออทำไมผมจะต้องต่อต้านเขาทำไมผมต้องต้องดันเพราะในสิ่งนั้นผมเคยทำมาก่อนแต่มันไม่สำเร็จ นะครับแต่พอวันนี้มันมีคนรุ่นใหม่ที่เขามาลุยทำไมผมจะต้องไปขัดขวางเขานะวันนี้พวกไอ้แก่พวกมึงเตรียมชะตาขาดบอกแค่นี้แล้วกันนะ กูเริ่มมั่นใจขึ้นเรื่อยๆว่าพิธาได้เป็นนายก ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะประชาชนไม่ยอมอ่ะ มันจะกล้าแลกเหรอครับ อ่ะใช่ไหมครับ วันนี้นะคุณเห็นไหมว่า ว่ามันเริ่มถอยนะมันหาทางถอยครับ นะจะเอาหนึ่งห้าหนึ่งมาเล่น นะ ก็เล่นเลยนะอย่าให้เล่นมากเลย การพยายามใส่ร้ายให้คนได้รับโทษทางอาญามีโทษจำคุกสิบปี เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะติดคุก นะ นะมาดูนะวันนี้นะไอ้พวกที่พยายามจะเอาเรื่องก้าวไกลเนี่ยระวังพวกมึงจะติดคุกกันเองกูจะบอกให้กันนี่นะครับ เล่นกันเพลินไปหน่อยครับนะ นะการเอากฎหมายและอำนาจ ใช้แทนอาวุธนี่อย่าลืมนะ คุณทำร้ายคนอื่นได้เขาก็ทำร้ายคุณได้นะวันนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็โทรมาทั้ง เป็นห่วงให้กำลังใจนะครับก็ จริงๆกำลังนอนเพลินนะครับนะโทรศัพท์เข้าเลยไม่ต้องรับ มาตราหนึ่งห้าหนึ่งนี่นะครับผมมองดูยังไงก็เอามาใช้ไม่ได้หรอก ครับ กลับเป็นการเป็นแล้วมีนักวิชาการบางคนนะครับที่อยากเป็นสสรนะครับพูดซะน่ากลัวเลยนะ บอกโอ้โหนะการที่มีมติกกตตีตกแล้วรับเรื่องไม่รับร้องแล้วส่งไปเล่นอย่างนี้โดนหนักกว่ากูไม่เชื่อไหม กูว่าไม่หนักกว่าเก่าไหม กูว่าไอ้คนที่ตีตกแล้วจะเอานี้มาเล่นเองเนี่ยมึงอาจจะกำลังหาเรื่องเข้าคุกกูจะบอกให้ นะเดี๋ยวก็จะร้องเป็นหมาให้ดูแล้วกันนะนะเหมือนไอ้นักร้องอ่ะตอนร้องเขาแทบตายพอถึงเวลาโดนมั่งถึงขนาดไปคุกเข่าอ้อนวอนนะ เห็นไหม ไปขอให้เขาถอนนะแต่ตอนมึงทำพวกคนอื่นเขาแล้วทำไมมึงไม่คิดอ่ะ ใช่ไหม นะวันนี้เห็นมีผลโหวตครับว่าให้ดำเนินคดีต่อนะท่วมท้นนะ นะนั้นสองตัวนักร้องครับก็เริ่มทยอยทยอยแล้ววันนี้บอกแล้วไงว่าการใช้กฎหมาย นะครับแทนมีดแทนอาวุธเนี่ยครับ ท้ายสุดวันหนึ่งมันก็ทำร้ายคุณได้เหมือนกัน นะครับกฎหมายก็มีไว้สำหรับ สร้างความสงบสุขให้บ้านเมือง อำนาจเขาให้มีไว้สำหรับปกป้องประชาชนแต่วันนี้มึงเอาอำนาจมาใช้ในทางผิดวิธีกันทั้งหมด เอามารับใช้อำนาจ เพื่อจะอยู่ในอำนาจ แต่มึงจะต้านทานพลังของมวลมหาประชาชนได้ไง นะครับผมบอกแล้วว่าพิธาเนี่ย โอกาสที่จะเป็นนายกตอนนั้นเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับกระแสข่าววงในนะ ว่ายังไงก็ไม่มีทางยอมแต่ตอนนี้เริ่มผ่อนปรนนะครับเพราะไม่รู้จะเล่นมุมไหนครับ เล่นมุมไหนประชาชนเขาก็ไม่เห็นด้วยเขาไม่ยอมเพราะวันนี้ประชาชนไม่ใช่ควาย ประชาชนมีความรู้ นะครับเด็กรุ่นใหม่วันนี้มันไม่ใช่จะยอมก้มหัวให้เหมือนคนยุคผมนะ ยุคผมนี่สามารถใช้โฆษณาชวนเชื่อล้างสมองได้ นะครับ แต่ยุคนี้ไม่ใช่ครับเด็กๆรุ่นใหม่ก็ไม่ได้กลัวเลย นะ มันก็เข้ากับหลักการผมคิดว่าเฮ้ยกฎหมายเนี่ยมันต้องออกมาเพื่อให้บ้านเมืองสงบสุขใช่ไหม การเอากฎหมายมาแล้วใช้กฎหมายแล้ว บ้านเมืองวุ่นวายอ่ะแสดงมันต้องมีข้อผิดพลาดทางกฎหมาย นั้นสถานการณ์บ้านเมืองกำลังเข้าภาวะวิกฤตเหล่านี้นะ แต่พวกข้าราชการควายเหล่านี้นะยังไม่เคยคิดที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติกับสร้างปัญหาขึ้นมาโดยตลอด เพียงคำเดียวคือคำว่าอำนาจ แล้วพวกเราจะยอมเพื่ออะไรครับและยอมให้ประเทศเราป่นปี้ไปเพราะคนพวกนี้นะครับคนพวกนี้ใกล้ตายกันแล้วทั้งนั้นนะ แต่ไม่ยอมปล่อยมือจากอำนาจ ทำไมไม่ยอมปล่อยให้ประเทศชาติมันเดินไปข้างหน้า นะครับนะ วันนี้สังคมเราเสื่อมทรามสุดใช่ไหม เช้าเห็นมีข่าวข้าราชการนอนได้ยินอยู่ว่าว่า ไปสักคิ้วกันในสถานที่ทำงานโดยยังแต่งชุดข้าราชการอยู่นะ นี่มันคืออะไรนะ นี่มันคืออะไรอ่ะ สังคมเรามันขนาดนี้ข้าราชการคุณทำงานกันแบบนี้คุณไม่แคร์ความรู้สึกประชาชนเลยเหรอครับ นะแต่นั้นวันนี้ผมจะไม่ยอมให้โอกาสทองหลุดมือ ที่จะต้องยืนหยัดผลักดันยังไงก็ได้ให้ก้าวไกลเข้าไปเป็นรัฐบาลได้ ผมอยากเห็นฝีมือการทลายนะครับ การทุจริตคอร์รัปชันของรังสิมันต์โรมวิโรจน์ ลักขณาอดิศร แล้วก็อีกหลายๆท่าน นะครับยังไงแล้วแต่วันนี้นะพวกเรานะ แรงกดดันในประชาชนเนี่ยทำให้พวกไดโนเสาร์เหล่านี้มันไม่ค่อยกล้าที่จะผลีผลามเหมือนกับในอดีต นะครับวันนี้นะมัน หยิบยกมาหุ้นไอทีวีมาเล่นครับ ไอ้ควายเฒ่าเอ้ย นะพรรคก้าวไกลเขาไม่ได้ชนะว่าทีวี เขาชนะเพราะโลกออนไลน์ นะ ดังนั้นไอ้การถือหุ้นไอทีวีนะมันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะแต่มึงหยิบเรื่องนี้มาเล่นมึงแพ้ตั้งแต่มึงหยิบมาเล่นแล้ว นะ แล้วถามว่าการเอาไอ้หุ้นทีวีมาเล่นเขาเนี่ยถามว่ามึงยิ่งเพิ่มแนวร่วมให้เขาเหมือนกับการที่มึงเอาหนึ่งหนึ่งสองคงไว้เนี่ย มึงก็สร้างแนวร่วมให้กับคนที่ นะคนรุ่นใหม่กลายเป็นแนวร่วมมากขึ้นมากขึ้น นี่คือการวิธีคิดของข้าราชการพวกนี้นะ เมื่อวันหนึ่งคุณจะชนะได้ไง แล้วเราจะยอมให้คนเหล่านี้ นะมีอำนาจปกครองพวกเราเหรอครับ พวกมันคิดว่ามันฉลาดตายห่าแล้ว เออ นะวันนี้เนี่ยนี่แหละคือโอกาสแล้วที่เราจะพลิกฟื้นประเทศตามคำทำนายแล้ว เพราะว่าประเทศชาติจะเจริญขึ้นในยุครัชกาลที่สิบ จะเป็นยุคศรีวิไล ผมว่ามันมีเขาลงเขาลายความเป็นจริงครับ นะมันจะเกิดวิกฤตครั้งใหญ่ของประเทศไทยครับ เพื่อกลับไปสู่การ set zero พ่วงด้วยสงครามโลกครั้งที่สาม ซึ่งวันนี้ก็คึมพึมห้ำใกล้ระเบิดเต็มทนแล้วครับ ผมเรียกว่าคำทำนายจะเป็นจริงก็ได้นะ มีคนบอกเฮ้ยพี่ทำไมเขาบอกว่ายุคนี้จะเป็นยุคศรีวิไลไงทำไมบ้านเมืองมันวุ่นวายเต็มไปด้วยความทุกข์เข็น ก็แน่นอนหลังพายุใหญ่มันก็จะท้องฟ้าก็จะสดใส นะครับ นะ ยุคถิ่นกาขาว ผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ ยุคกระเบื้องน้อยเฟื่องฟูใช่ไหมน้ำเต้าน้อยถอยจมกระเบื้องเฟื่องฟูใช่ไหมครับ วันนี้ข้าราชการถูกกระชากหน้ากาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ นะอมสากกระเบือนะ เขาถูกกระชากหน้ากากจนไม่เหลือแล้วจะถึงหนังกำพร้าตอนนี้จะถึงเนื้อแล้วครับ ความเน่าเหม็นนะครับ วันนี้ประชาชนเริ่มไม่สนใจไม่แคร์แล้วไม่ฟังเลยด้วยนะ มีอำนาจแต่ปกครองไม่ได้จะมีประโยชน์อะไร นะครับนะดังนั้นวันนี้ครับมันอาจจะเกิดกรียุคครั้งใหญ่ สำหรับประเทศเรานะ และหลังจากนั้นก็เป็นการ set zero นะครับคนหนุ่มสาว ก็จะก้าวขึ้นมา เป็นคน บริหารประเทศ นะครับคนแก่คนเฒ่าก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาแล้วกันครับ มีเรื่องราวมากมายที่ มันเป็นสัญญาณบอกเหตุนะครับ โดยเฉพาะเรื่องสงครามเนี่ย วันนี้นะครับถ้าเกิดใครติดตามข่าวจะเห็นว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนี่นะ ได้มีการสั่งการ ไปยังฝ่ายความมั่นคง ทั่วประเทศนะครับให้เตรียมพร้อมสถานการณ์ แล้วก็เตรียมรับมือ การทูตถึงทางตันครับ วันนี้อเมริกาพยายามจะส่งทูตทหาร นะครับแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหม เดินทางไปยังประเทศต่างๆแต่ไม่มีใครคุยด้วย นะครับนะ วันนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงสหรัฐขอพบจีน ได้แค่จับมือกันแล้วก็เดินหนีเลยครับไม่คุยต่อ นั่นแสดงว่านะครับจีนก็หมดความอดทนแล้ว กับวิธีการทางการทูตวันนี้จีนไม่ไม่คุยด้วยแล้ว นะดังนั้นมันจึงยาก ที่จะหลีกเลี่ยงได้จีนยื่นข้อเสนอไปอย่างเดียวว่า มึงต้องเลิกยุ่งกับภูมิภาคนี้ จีนไม่มีทางคุยด้วยเพราะวันนี้คุณเล่นส่งกองเรือมาเต็มแล้ว กองเรือที่ห้ากับกองเรือที่เจ็ด ทั้งหน้าน้ำของไต้หวัน แล้วก็หน้าน้ำ ในคาบสมุทรอินเดีย นะพยายามกดดันแล้วก็ยังไม่ยอมยกเลิกสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิก ซึ่งมีเป้าหมายในการต่อต้านจีน ดังนั้นจีนไม่คุยด้วยก็แสดงว่าการทูตถึงทางตัน ก็มีอย่างเดียวคือว่ากูไม่กลัวมึงรบคือรบไงครับ นะ เออนะครับตอนนี้จีนคือลบก็คือลบ ไม่คุย ทางเดียวคือมึงต้องยกเลิกสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกแล้วก็เลิกแทรกแซงภูมิภาคเอเชียใต้ นะครับ เออนะ ดังนั้นมันก็เลยถึงว่าอยู่ที่ว่าอเมริกาจะเอาไงต่อ จะถอยหรือจะรบแต่ผมว่าสันดานอเมริกาไม่มีทางถอย เพราะว่าถอยไม่ได้ ก็อาจจะต้องแลก สรุปเพื่ออะไรครับเพื่อ set zero ไงครับ ในเมื่อเกิดสงครามประเทศไทยยิ่งยากที่จะหลีกเลี่ยง คนอ่อนแอก็จะลำบากมากคนที่ไม่มีการเตรียมพร้อมก็จะลำบาก เนี่ยประเทศถึงเข้ายุคเสื่อมสุดๆท้ายสุดประชาชนก็จะลุกฮือขึ้นมา ก็จะเกิดการปกครองในระบอบใหม่ ที่ไม่เอาความล้าหลังทั้งหลายแหละ ความเชื่อทั้งหลายแหละจะถูกทำลาย วันนี้กลายเป็นการบริหารโดยระบบวิทยาศาสตร์ อันนี้นะครับนี่คือการคาดการณ์นะครับ